สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Terraria EP 4 ใน EP นี้ก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับผม เพราะว่าตอนผมบันทึกวิดีโอเนี่ย ผมไม่ได้เลือกให้มันบันทึกเสียงในไมค์แล้วก็บันทึกเสียงของตัวเกมนะฮะ ผมเลือกให้มันแค่บันทึกเสียงของตัวเกมเท่านั้นนะผมต้องมาบันทึกเสียงตอนผมพากย์วิดีโอของตัวเองครับ มันก็เลยจะแปลกๆนิดนึงนะ <laughs> ก็หลังจากที่เข้าเกมมาปุ๊บ ผมก็มีความคิดอยากจะฆ่าบอส King Slime ขึ้นมา ผมก็ได้ไปที่ Elder เพื่อที่จะ craft ที่เรียกบอส slime
หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ warp กลับบ้านแล้วก็ไปเตรียมยาเพื่อที่จะต่อสู้กับบอสนะฮะ เมื่อผมพร้อมแล้วผมก็กดกินยาแล้วก็กดที่ใช้เรียกบอส King Slime
สำหรับบอสตัวนี้ก็ฆ่าไม่ยากนะผมเพราะผมโชคดีที่บอสมันไปติดตรงกำแพงนะครับ
Oh my god, bro, I'm stuck!
หลังจากที่ผมสังหารเจ้าบอส King Slime ผมก็ได้ขึ้นไปบน surface เพื่อที่จะตามหาปราสาท skeleton ในระหว่างทางผมก็ได้มาเจอกับ NPC และผมก็ได้ทำการช่วยไว้ แต่มันก็ดันถูก monster ฆ่าตายอยู่ดี
และผมก็ถูกสังหารเหมือนกัน
แต่ดีที่ผมสร้างจุด save ตรงนี้ไว้ ก็เลยขึ้นไปบน surface ได้มาอีกรอบ หลังจากที่เดินหาเจ้าปราสาท skeleton อยู่นาน ก็ดันเดินมาเจอปราสาท golem แทนซะงั้น มันมาทำอะไรบนนี้วะเนี่ย ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ก็เลยลองเดินเข้าไป แล้วก็ถูกงูบินฆ่าตาย
หลังจากครุ่นคิดอยู่นานว่าจะไปทางไหนดี ก็ตัดสินใจแล้วว่าไม่ไปแล้วทางขวาไปทางซ้ายดีกว่า ระหว่างทางผมก็ได้มาเจอกับบ้านร้าง แล้วก็มาเปิดกล่อง ของในกล่องก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจ ผมก็เลยออกเดินทางต่อเลยดีกว่า ระหว่างทางผมก็เดินผ่านที่เรียกบอสผึ้งพอดี ด้วยความที่รู้สึกเบื่อ ก็เลยเรียกบอสผึ้งออกมาต่อสู้ซะเลย ต่อสู้กับบอสผึ้งอยู่นานก็เกือบตายอยู่เหมือนกัน แต่ก็สังหารบอสได้สำเร็จ
หลังจากนั้นก็เริ่มตามหาปราสาท skeleton ต่อ
ด้วยความที่หาอยู่นานก็เลยคิดว่าขึ้นไปบน surface อาจจะหาปราสาท skeleton ง่ายกว่า ขนาดผมสำรวจจนถึงขวาสุดของ map ก็ยังไม่เจอกับปราสาท skeleton เลย มันไปแอบตรงหลืบไหนวะเนี่ยปราสาท skeleton เนี่ย ผมทนไม่ไหวแล้ว ผมก็เลยไป search หาใน YouTube ก็ได้รู้มาว่าเจ้าปราสาท skeleton นั้นจะอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่
ระหว่างที่สำรวจ ผมก็ได้ทำการเดินเข้ามาใน biome Corrupt ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาลองฆ่าบอสงูกัน หลังจากที่ทุบลูกแก้ว 3 อันครบแล้ว บอสงูก็ได้เกิดขึ้น และผมก็ทำการสังหารมันเป็นที่เรียบร้อยทำไมบอสงูมันง่ายกว่าบอสหัวสมองอีกวะเนี่ย
หลังจากที่ฆ่าบอสงูเสร็จ ผมก็ได้เริ่มตามหาต้นไม้ใหญ่ ผมเริ่มสำรวจต้นไม้ใหญ่ และเพียงเวลาไม่นาน ผมก็พบกับทางเข้าของปราสาท skeleton และผมก็ได้เริ่มสร้างห้อง วางเตียง เพื่อที่จะทำจุด save และก็ทำพื้นที่ต่อสู้ เพื่อเตรียมพร้อมกับการต่อสู้กับบอส
ผมได้ teleport กลับไปบ้าน แล้วก็อัปเกรดของสวมใส่ทั้งหมดที่ผมมีให้เป็นพลังป้องกัน
ผมได้ออกเดินทางไปปราสาท skeleton อีกรอบ เพื่อที่จะไปฆ่าบอสและตามหาดาบคาตานะ ผมได้กดจุด save แล้วก็เริ่มทำการต่อสู้กับบอส skeleton การต่อสู้กับบอส skeleton ในโหมด master เมื่อผมได้ทำลายมือของบอส skeleton จะมีพ่อมดออกมาคอยโจมตีเรา มันเลยทำให้การต่อสู้กับบอส skeleton นั้นยากยิ่งขึ้น แต่ผมใช้ทักษะของการหลบแบบดิจิตอลซึ่งทำให้การต่อสู้กับบอสในครั้งนี้ไม่มีปัญหา หลังจากที่สังหารบอส skeleton ได้สำเร็จ ผมก็ได้เริ่มทำการสำรวจปราสาท skeleton ระหว่างการสำรวจผมได้เผลอเรียกบอสผึ้งออกมา และถูกมันฆ่าอย่างไร้ปราณี แต่ดีที่ผมมีจุด save ตรงนี้ก็เลยสามารถกลับลงมาใหม่ได้อีก ผมได้เริ่มเปิดกล่อง และได้สิ่งที่ต้องการ และได้ช่วยเหลือเจ้า NPC ช่างกลหญิง หลังจากที่ได้ดาบคาตานะ ผมได้นำดาบทั้งสี่เล่มมารวมกันเป็นดาบไนท์เอจ
ผมได้ทำการ craft กระเป๋าวิเศษเพื่อที่จะเก็บของได้เยอะยิ่งขึ้น ผมเริ่มตกปลาในลาวาเพื่อที่จะได้สัตว์ขี่ตัวใหม่ และถังลาวาขนาดใหญ่ ผมใช้ระเบิดไดนาไมต์เปิดทาง เพื่อที่จะทำพื้นที่ต่อสู้สำหรับบอสกำแพง
ผมได้เผลอฆ่าไอตัวนี้แล้วมัน drop ตุ๊กตาไกด์ตกลงลาวา และบอสกำแพงก็เลยเกิด ผมเลยไม่ได้มีอะไรพร้อมที่จะต่อสู้กับบอสกำแพงเลย
เมื่อผมพร้อมแล้วผมก็ได้ทำการโยนตุ๊กตาไกด์ลงลาวา และเปิดศึกโจมตีกับบอสกำแพง ผมก็พยายามเว้นระยะห่างจากตัวบอสและใช้ดาบไนท์เอจโจมตีบอสไปเรื่อยๆ
Oh yeah!
และผมก็ได้เข้า hard mode เป็นที่เรียบร้อย ผมเห็นว่ายามันยังไม่หมดฤทธิ์ผมก็เลยสู้กับบอสกำแพงอีกครั้งหนึ่ง เป้าหมายแรกของผมหลังจากการเข้า hard mode ก็คือไปฟาร์มแมงมุม เพื่อที่จะ craft ชุดเกราะและอาวุธแมงมุม
ท่านผู้ชมทนดูมาถึงขนาดนี้ได้ไงวะเนี่ย
ผมได้เริ่มทำการทุบ Crimson Altar เพื่อให้แร่ใหม่เกิด
อ้าวเฮ้ย mimic
หลังจากนั้นผมก็ได้เริ่มสร้างพื้นที่ต่อสู้ของกิจกรรม Own One Army ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน
แล้วผมก็ได้เริ่มขุดแร่ชนิดใหม่